กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพรักยิ่งนะคะ ดิฉันนางสาวมาเรียเผ่าประทาน สมาชิกวุฒิสภา มาในกลุ่มอาชีพที่หก ทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมง ที่ลงในกลุ่มอาชีพที่หก เพราะว่าเป็นอาชีพดั้งเดิม ตั้งแต่ดิฉันจำความได้นะคะ เห็นคุณพ่อเลี้ยงวัวจูงวัวอยู่ จนในที่สุดเราทำมาเป็นรูปแบบฟาร์มเลยทำให้ดิฉันเลือกลงในกลุ่มอาชีพนี้ด้วยความภูมิใจ เพราะเป็นอาชีพที่พ่อแม่หาเลี้ยงตัวดิฉันแล้วก็พี่น้องมาจนประสบความสำเร็จนะคะ แต่ขณะเดียวกัน ดิฉันก็มีหน้าที่อื่นๆอีก ตอนที่ทำอาชีพนี้ คือในสังคมต่างจังหวัดอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราอยู่กันอย่างสังคมที่เอื้ออาทรกัน พึ่งพาอาศัยกัน ในบุคคลคนเดียวกันเราอาจจะมีหน้าที่หลายๆอย่าง อย่างเช่น นอกจากเป็นกำนันแล้ว ดิฉันเป็นกาชาด เราเป็นจิตอาสา เราเป็นกลุ่มสตรี ซึ่ง ก็เหมือนกับหลายๆท่าน สมาชิกวุฒิสภา ที่เรามาจากหลากหลายอาชีพ และเรามีกลุ่มอาชีพอยู่ประมาณ ยี่สิบ กลุ่มให้เราลง หลายๆท่านจบวิศวะ แต่ก็เลือกลงในกลุ่มอาชีพจิตอาสา เพราะอาจจะทำงานในด้านจิตอาสากับมูลนิธิต่างๆมา ฉะนั้นแล้วในความเป็นหลากหลายอาชีพ ดิฉันมองว่ามันคือความสวยงามที่เราจะได้หลากหลายความเห็นที่จะอย่างน้อยจะมาช่วยในการร่างแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ วันนี้พวกเราทุกคนมาด้วยความมุ่งหวังในสิ่งเดียวกัน หวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่พวกเราทุกคนจะช่วยกันปรับปรุงและแก้ไข จะมีประโยชน์กับชาวบ้านพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ท่านประธานคะ ที่ผ่านมาในทุกการเลือกตั้ง ประชาชนพี่น้องประชาชนเลือกสมาชิกผู้แทนราษฎรของเขาขึ้นมา ด้วยความฝัน ความฝันที่สมาชิกผู้แทนเหล่านั้นขายให้โดยผ่านนโยบายว่าจะมาทำนโยบายเหล่านั้นให้เป็นจริง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหรือเพิ่มคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น ประชาชนหลายท่านเลือกจากนโยบาย ซึ่งบาง พรรคมีนโยบายที่เยอะมากจนจำไม่หมด แต่ก็ยังมีหลายๆนโยบายที่สามารถทำได้และทำไม่ได้ แล้วก็ต้องตรงใจ ฉะนั้นแล้วนโยบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือความหวังของชาวบ้าน ที่ทำให้พวกเราประชาชนได้เลือกขึ้นมา ชาวบ้านส่วนใหญ่อะค่ะไม่ทราบหรอกค่ะว่ารัฐธรรมนูญคืออะไร เพราะว่าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งมันมีหลายมาตราหลายบทบัญญัติมากเลยและชาวบ้านส่วนใหญ่ดิฉันเชื่อว่าไม่ได้คาดหวังว่าสมาชิกผู้แทนของเขาจะเข้ามาเพื่อแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญแต่พวกเขาหวังว่าสมาชิกผู้แทนเหล่านั้นเข้ามาในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้เพื่อนำปัญหาเรื่องปากท้องของเขามาแก้ไขให้เพื่อมาช่วยแก้ไขปัญหาในกฎหมายต่างๆที่ไม่เป็นธรรมที่มาใช้กับพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งในวันนี้ดิฉันและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาก็เป็นกลุ่มคนเหล่านั้นที่อยากที่จะเห็นปัญหาเหล่านี้ดีขึ้น ท่านประธานคะที่ผ่านมาในประเทศไทยเราไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนการปกครองในรูปแบบใดก็ตามแต่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่เป็นที่ยึดมั่นและคงอยู่ตลอดมาและจะต้องมีอยู่ตลอดไปก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ฉะนั้นในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นจะต้องไม่เป็นไปเพื่อการเปิดช่องเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พวกเราทุกคนชาวไทยรักและเคารพเทิดทูน แต่จะต้องเป็นไปเพื่อการแก้ไขในส่วนที่ อำนาจรัฐที่มีมากเกินไปอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม แต่ควรจะต้องเป็นไปในส่วนที่เอื้อประโยชน์เพิ่มสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนได้สามารถใช้ชีวิตทำมาหากินได้สะดวกขึ้น และจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เพราะท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนคือประชาชนคนหนึ่งไม่ว่าในวันนี้เราจะคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา แต่เมื่อเราถอดหัวโขนหรือเราออกไปข้างนอกกลับไปที่บ้านของเราเราก็คือประชาชนคนหนึ่งที่จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้เช่นเดียวกันค่ะขอขอบพระคุณค่ะท่านประธาน